เฟสสามนี่เงินแสนห้านี่เรายังมีอยู่แล้ว
มีครับมีครับระบบน่าจะเสร็จแล้วครับมัน
กลุ่ม non smartphone นี้จะเริ่มได้
ยังยืนยันว่ายังจะมีกระบวนการในการเปิด แล้วก็หาทางดำเนินการให้กับกลุ่มนี้อยู่ครับ
นายจุลพันธ์ อมรวิวัฒน์ รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงการคลัง เปิดเผยภายในเดือนกุมภาพันธ์นี้ค่ะ จะมีการประชุมคณะอนุกรรมการขับเคลื่อนกระตุ้นเศรษฐกิจ โดยมีนางสาวแพทองธาร ชินวัตร นายกรัฐมนตรีเป็นประธานในการประชุม เพื่อลงรายละเอียดในโครงการแจกเงินดิจิทัลวอลเล็ต หนึ่งหมื่น บาท เฟสที่ สาม โดยในตอนนี้ค่ะ กรอบการดำเนินโครงการเรียบร้อยแล้ว เพียงแต่ต้องประชุมเพื่อยืนยันรายละเอียดอีกครั้งหนึ่งก่อนค่ะ ส่วนในเรื่องของระบบค่ะคุณผู้ชมเสร็จสิ้นเรียบร้อยแล้วค่ะ โดยในขณะนี้อยู่ในช่วงทดลองระบบนะคะ คาดว่าใช้ระยะเวลาในการทดลองระบบ หนึ่ง เดือนค่ะ เพื่อให้ระบบรัดกุม ยืนยันชัดเจนค่ะ เฟส สาม เกิดขึ้นแน่นอนภายในไตรมาสที่ สอง ของปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นี้ ตามกำหนดเดิมค่ะ ในส่วนกลุ่มที่ไม่มีสมาร์ทโฟนค่ะ ยืนยันเดินหน้าต่อแน่นอนค่ะ ขณะนี้กำลังมีการเตรียมความพร้อมนะคะ ที่จะมีการเปิดลงทะเบียน
จะประชุมคณะกรรมการขับเคลื่อน กระตุ้นเศรษฐกิจนะครับ ทั้งหมดนั้นเราก็ลงรายละเอียดตอนนี้เนี่ยก็คุยกันตรงๆก็ กรอบค่อนข้างชัดแล้วเพียงแต่ว่ารอให้มันมีการประชุมให้ชัดเจนแล้วคงจะมาเล่าให้ฟังอีกที
ตอนนี้ open loop แบงค์เรียบร้อยแล้ว
ตรงนั้นเขามาคุยแล้วแล้วก็กำลังดำเนินการอยู่ครับ
มันมันขึ้นหน้าละกี่เปอร์เซ็นต์
ระบบน่าจะเสร็จแล้วครับ แต่ว่าอยู่ในช่วงของการทดสอบ ครับ
รอบนานไหมครับ
เป็นเดือนครับเป็นเดือน
คิว สองนี่ได้แน่นอนใช่ไหมครับ
quarter สองครับผมยังยืนยันตัวอันเดิม มีนักข่าวไปลง อันหนึ่งแล้วก็ลงไปเขียนชื่อผมเลยแล้วบอก มีนงมีนาผมไม่เคยพูดมีนาผมยืนยันว่าผมไม่เคยพูดมีนา
คืออยู่ในไตรมาสสอง
นะครับผมว่าไตรมาสสองมาตลอดยืนยัน
ตอนนี้จำนวนที่เหลืออยู่ที่จะได้รับเป็นจุด
เอ่อ รอมันต้องรอครับเพราะว่ามันต้องรอการรันข้อมูลเพราะว่าใคร อยู่ในเกณฑ์ที่ได้รับสิทธิ์หรือไม่ เพราะมีคนที่สมัครมาแล้วไม่ เอ่อไม่ไม่ไม่มีคุณสมบัติด้วยเพราะฉะนั้นมันเอาตัวเลขที่มีอยู่ไม่ได้เดี๋ยวรอให้มันมีตัวเลขชัดเจนก็คงจะได้
ตัวที่ลงทะเบียนล่าสุดมันสามจุดหกล้านครับเมื่อสามจุดห้าล้าน
คุยกัน จำตัวเลขไม่ได้จริงๆขอโทษ ครับประมาณนั้น แล้วมันก็มีกลุ่มที่ทำไปแล้วกลุ่ม สิบสี่จุดห้า ล้านคนมีกลุ่ม สามล้านคนอีกนะครับ มันมัน
แล้วกลุ่ม non smartphone นี้จะเริ่มได้
ยังยืนยันว่ายังจะมีกระบวนการในการเปิด แล้วก็หาทางดำเนินการให้กับกลุ่มนี้อยู่ครับ
เฟสสามนี่เงินแสนห้านี่เรายังมีอยู่แล้ว
มีครับมีครับ
สองเฟสที่ผ่านมาผลเป็นยังไงบ้าง
ผลเป็นที่น่าพอใจ นะครับแล้วก็ จากการส่วนมากในกระบวนการหลังเนี่ยเราก็จะดำเนินการในเรื่องของการทำ survey นะครับซึ่งจากการทำ survey ของทางส่วนงานก็ได้ตัวเลขการหมุนเวียนทางเศรษฐกิจที่ดี โดยเฉพาะสองกลุ่มแรกเนี่ยมีการนำไปใช้ในการลงทุนประกอบอาชีพส่วนใหญ่จะเป็นเรื่องของการอุปโภคบริโภค นะครับซึ่งได้รับผลตอบรับที่ดี ถ้าถามว่าได้อะไรบ้างก็ได้อย่างแรกเลยเนี่ย ก็อย่างที่นักข่าวไปลงข่าวกันเนี่ยบางคนไป บางคนไปเปิดบัญชีเอ่อรับเงินในบัญชีบอกว่าได้เงินหมื่นหรือยังได้แล้วเปิดสมุดบัญชีให้ดูมีหนึ่งหมื่นบาทกับ กับ ห้าสิบสตางค์เงี้ยนะครับคือกลุ่มเปราะบางจริงๆนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยกลุ่มนี้เนี่ยยืนยันได้เลยว่าเมื่อถึงมือแล้วเนี่ยมันเกิดประโยชน์ในการแน่นอนประคับประคองชีวิตของเขาสองคือโอกาสในการเอาไปสเปนให้มันเกิดการหมุนเวียนทางเศรษฐกิจสูงมากนะครับซึ่งก็เป็นเป็นผลลัพธ์ที่เรา พอใจครับ
ไอ้กลุ่มที่เอาไปลงทุนทำธุรกิจทำกิจการต่อนี่มันมีกี่เปอร์เซ็นต์ครับ
เอ่อผมไม่มีตัวเลขในมือครับแต่มีครับ
ที่ประชุมคณะกรรมการกระตุ้นเศรษฐกิจในเดือนนี้นอกจากเรื่องของเฟสสามที่เราประชุมแล้วมีประเด็นอื่น
มีครับ
ที่จะทำต่อ
มีครับมีครับ
รัฐมนตรีครับประเด็นเรื่องด่านแม่สอด
มันมันมันจะมีการ มาตรการเนี่ยมันไม่ได้มีเฉพาะในเรื่องของการกระตุ้นเศรษฐกิจด้วยเงินหมื่น แต่มันมีมาตรการกระตุ้นเศรษฐกิจที่ครั้งที่แล้วเนี่ยคณะกรรมการกระตุ้นเนี่ยมอบหมายให้แต่ละส่วนงานเนี่ยไปคิดแล้วก็นำเสนอต่อคณะอนุกรรมการในด้านการกระตุ้นเศรษฐกิจว่า ต้องการที่จะ ใช้กลไกใดนะครับเขาก็จะนำเสนอมาในที่ประชุม
เรื่องไหนมันการอื่นเมื่อไหร่ครับ
ก็รอเนี่ยครับเนี่ยครับประชุมนะครับ
กำหนดวันประชุมหรือยัง
มีแล้วแต่ไม่บอก เดี๋ยวเร็วๆเนี่ยครับเดี๋ยวผมประชุมให้ครับ
แล้วมีเรื่องบัตรคนจน
ประชุมแล้วเดี๋ยวจะมาแอบเล่าให้ฟัง
เรื่องบัตรคนจนนี้คืบหน้าถึงไหนแล้วคะที่เราจะลงทะเบียนใน
เอ่อภายในเดือนนี้เหมือนกันครับก็ต้องก็ต้องมีการมานั่งคุยครับครับ
เดือนนี้